มาถึงแก่งกระจานแล้วนะครับ เราก็ต้องลงเลยครับ
ทริปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่แก่งกระจานครับ และจะพาไปเที่ยวเยี่ยมชมตลาดเก่าแก่อายุกว่า100 ปี กับอาหารและขนมที่หาทานยาก
แล้วพวกขนมพวกนี้เพียบเลย
จากนั้นจะพาไปเปิดที่พักริมน้ำที่แก่งกระจาน กับบรรยากาศบ้านสวนส่วนตัวพร้อมลานกางเต็นท์ที่หากใครชอบความสงบ แนะนำเลยคุณจะหลงรักกับที่นี่ครับ River Green Mountain แก่งกระจาน
สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องโกกันเกอร์นะครับ มารถยนต์แบบนี้ก็คือ Family Trip นั่นเองครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเที่ยวที่เพชรบุรีอีกแล้วนะครับช่วงนี้เรามาเพชรบุรีบ่อยนะพี่ไก่ ฮะ ช่วงนี้เรามาเพชรบุรีบ่อยมากนะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะมาเที่ยวเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราจะไปจุดหมายเราจะไปนอนพักค้างแรมกันที่ แก่งกระจานริมแม่น้ำเพชรบุรีนะครับต้นน้ำเลยนะครับก็คือที่เขื่อนแก่งกระจาน แล้วก็จะไปล่องแก่งนะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมต่างๆพักผ่อนนะครับทริปนี้ก็มากับครอบครัวครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆมาสมทบตามมาอีกนะครับอีกประมาณ 8-9 คนนะครับตอนนี้เรามาก่อนนะครับก็เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่าบรรยากาศที่พักที่เราจะไปพักจะเป็นอย่างไรนะครับเป็นบ้านพักริมน้ำนะครับมีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็มีทั้งรีสอร์ทนะครับที่นี่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะเข้าไปที่แก่งกระจานเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไป ชิมอาหารที่อำเภอ ท่ายางนะครับเป็นทางผ่านเนาะตอนนี้ถึงแล้วนะครับเรามาแวะกันที่ ตลาดท่ายางนะครับจริงๆแล้วที่นี่มันจะมี ของขึ้นชื่อของเขาก็คือผัดไทยท่ายางนะ ครั้งนี้ผมจะพาทุกคนมากิน ข้าวแกง100 ปีครับซึ่งอยู่ในที่ตลาดท่ายางนี่แหละ เราดูมาจากรายการไทย PBS นะครับก็เลยตามรอยซะหน่อยเขาบอกว่าที่นี่มีแกงที่แบบเป็นแกงท้องถิ่นนะเราก็ยังไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวเรามาดูว่าเป็นยังไงนะครับชื่อร้านข้าวแกง100 ปีไปครับตลาดท่ายาง นี่นะครับอ้าวร้านข้าวแกง โกล้อง100 ปีนะครับโอ้โหแต่ว่าวันนี้มา คือร้านเขาใกล้ปิดแล้วนะแต่ว่าผมสั่งเอาไว้ <laughs> ครับก็จะมีอาหารเป็นอาหารพื้นบ้านนะ ก็แบบที่ บางอย่างเราไม่เคยกินนะครับอย่างเช่นแกงสีนวลเนี่ย ชื่อก็แปลกแล้ว เรามาลอง ทีเด็ดเลยนะครับ ของร้านนี้เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากก็คือ แกงป่าไก่ ครับตรงนี้ ทีเด็ดนะครับวันนี้ รสชาติจะเป็นอย่างไร ของเพชรบุรีอ่ะอร่อยทุกที่อยู่แล้วถ้าใครเคยดูคลิปผมที่ไปเพชรบุรีคลิปที่แล้วเนาะก็จะมีแบบพาไปกินร้านต่างๆเยอะเลยนะครับในตัวเมืองเพชรบุรีไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับ ผัดไทยนะครับอันนั้นผัดไทยท่ายางสาขา2นะที่นี่ก็เป็นต้นตำรับอยู่ที่นี่นะครับผัดไทย100ปีเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ไปเรามากินข้าวแกงที่นี่อันนี้ครับแกงป่า
อร่อย
เด็ดเนาะ
ต้องบอกเลยว่าทีเด็ดมากเลยนะครับสำหรับข้าวแกงร้านนี้ รสชาติถึงเครื่องมากครับเปิดมานานกว่า3ชั่วอายุคนแล้วนะครับขายในตลาดสดเลยครับเปิดร้านตั้งแต่ตี 5ถึง10 โมงก็หมดแล้วครับใครที่จะมาลิ้มลองก็ต้องตื่นเช้าซะหน่อยนะครับ แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพชรบุรีเขายังขึ้นชื่อเรื่องขนมหวานและที่ตลาดท่ายางแห่งนี้ก็มีขนมเด็ดๆอยู่ไม่น้อยไปดูกันครับอย่างร้านนี้ใครมาตลาดท่ายางต้องลองมาชิมกันนะครับข้าวเกรียบอ่อนครับ
ชอบเก็บ
อืม
กรอบค่ะ
จะเป็นแบบกรอบ
อ่า อร่อยค่ะ
อร่อย
เอานี่สองแผ่นพอใช่ไหมคะ ได้แล้ว
ค่ะ
เขาเก็บอ่อนได้แล้วค่ะ
จ้ะ
อ๋อจะดู
จะดู
ใช่จะดูป้าทำ
อ๋อดูค่ะ ดูได้ค่ะ
ยังไม่เคยเห็น
อืม อืมคล้ายข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ
ใช่
คล้ายๆอ่ะแต่มันคนละแบบกันที่ว่า
คนละแบบกัน
ตัวนะตัวแป้ง
ใช่คนละแบบ
อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าใช่ไหมครับ
เออแป้งคนละแบบ ใช่ค่ะ
อ่า
อร่อยนะคะป้า
อันนั้น20ไป20ไอ้40
มันจะลึกลึก มันอร่อยอ่ะ อืม อันนี้มันจะแบบมันจะไม่เหมือนข้าวเกรี๊ยวปากหม้อนะมันจะดึบดึบ แล้วข้างในมันจะเค็มเค็ม เค็มเค็มหวานหวานๆอ่ะอุ้ยอร่อยว่ะ
อืมอร่อย
อุ้ยแม่ลูกหลวง
อืม ไส้ไม่หวานนะ
อุ้ยไม่เคยกินอ่ะ
ตัวแป้งคล้ายขนมชั้น
อืม
อร่อยดี
โดยรอบก็ยังมีจุดถ่ายรูปอีกหลายจุดเลยนะครับรวมทั้งอีกหลายร้านเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมตาลขนมทองม้วนสดทองม้วนกรอบข้าวแช่เยอะแยะมากเลยนะครับสายหวานถูกใจแน่นอนนะครับ
เป็นไงครับทุกคนท่ายางผมแนะนำเลยนะครับถ้าใคร มาเที่ยวแก่งกระจานนะครับหรือว่ามาเพชรบุรีจะเป็นไม่ว่าจะเป็นขาไปหรือขากลับนะ อยากให้ลองมาแวะที่อำเภอนี้ดูนะครับของกินเยอะนะครับ โดยเฉพาะผัดไทยเนี่ยผมบอกเลยว่าอร่อยอยู่แล้วผมเคยไปกินที่สาขา2เขานะแล้วก็วันนี้ได้มากินตัวที่เป็นข้าวแกง100 ปีอันนั้นก็เด็ดมากเหมือนกัน แล้วพวกขนมพวกนี้เพียบเลย <laughs> นี่ยังมีพี่เขาใจดีเอามาให้อีกสองกล่องนะครับเนี่ยขนมอะไรเนี่ยเขาเรียกขนมตาลชื่ออะไรเนี่ย
ขนมตาล ขนมตาลย่าต้อย
ขนมตาลย่าต้อยนะครับนี่ขอบคุณมากนะครับพี่เขาอุตส่าห์ขับรถตามมา
เออลองกิน
เอามาให้เรา
ลองกินเลย
เดี๋ยวลองกินเลย
รู้ไปเลย
นี่คนนี้เขาชอบกินขนมตาลมากตอนนั้นไปตราดไปจันทบุรีก็ไปหากินแต่หาไม่ได้นะครับครั้งที่แล้วมาก็ไม่ได้กินใช่ป่ะเพชรบุรี อร่อยไหม ที่เราไปตามหาเพชรบุรีครั้งคราวที่แล้วอะไม่มีนะ
อืม
ครั้งนี้ได้กิน3กล่องเลย
อร่อยนะ
ตรงไหนอ่ะ
โอ้ เย็นแล้วเนี่ยขนาดนี้อันนี้คือเย็นแล้วนะ
ไม่หวานมากทุกคน
มันดึบๆอ่ะ
มันดึบๆไม่หวาน
มันไม่เหมือนมันไม่ใช่แบบฟูๆนุ่มๆอ่ะ
อร่อยอร่อย
มัน texture มันต่างกันกับที่เรากิน
ของหวานที่เพชรบุรีเนี่ยมันจะแตกต่างจากที่อื่น มันจะไม่แหลมมาก
เนาะ
ใช่ไหมมันจะไม่หวานแหลมเพราะว่ามันแบบ
ยานัว
มันจะนัวๆเพราะมันใช้น้ำตาลโตนดไงอร่อยมาก
แล้วเราก็เดินทางต่ออีกนิดเดียวครับก็จะมาถึงที่แก่งกระจานแล้วนะครับที่พักของเราจะอยู่พิกัดแถวแถวสะพานเป็นรีสอร์ทส่วนตัวอยู่ติดน้ำเลยครับทางเข้าก็จะประมาณนี้รถเก๋งสามารถเข้าออกได้สบายเลยนะครับ
ถึงแล้วนะครับที่พักของเรานะครับ ที่พักของเราจะอยู่ริมน้ำนะครับริมแม่น้ำเพชรเลยเขื่อนหน้าเขื่อนแก่งกระจานเลยนะครับก็จะ เลยจากถัดตรงที่เขาเล่นน้ำเยอะๆตรงที่เป็นบ้านพักริมน้ำที่อยู่ติด ลำธารตรงนั้นนะฮะตรงนี้จะเป็นรีสอร์ทส่วนตัวนะครับก็จะไม่มีคนมาเดินเพ่นพ่านเยอะนะครับห้องพักที่นี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นห้องๆนะครับอย่างนี้จะเป็นห้องแฝดนะครับเป็นห้องคู่แล้วก็จะมีหลังเดี่ยวเนี่ย2หลังทั้งหมดรวมแล้วจะมีทั้งหมด5หลังนะครับมีทั้งหมด8ห้องนะครับรับได้สูงสุดก็ประมาณ30คนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูห้องที่เป็นห้องเดี่ยวกันนะว่าเป็นยังไง
ที่นี่มีชื่อว่า River Green Mountain ครับ เป็นรีสอร์ทเล็กๆ ติดริมน้ำเพชรบุรี บรรยากาศบ้านสวนแสนสงบ สะอาด และพี่ที่ดูแลสถานที่ก็ใจดียิ้มแย้มต้อนรับอย่างดีเลยนะครับ ที่นี่มีบ้านทั้งหมด 5 หลังรวม 8 ห้อง โดยจะแบ่งเป็นบ้านเดี่ยวหลังน้อยแบบนี้ 2 หลัง ซึ่งเป็นห้อง 2 คนนะครับ แต่ก็สามารถเสริมนอนได้รวมถึง 4 คนเลยทีเดียว เป็นห้องแอร์ทุกห้องนะครับ เตียงอย่างนุ่มเลย และในส่วนของบ้านแฝด1หลังจะมี2ห้องนะครับสามารถนอนได้ห้องละ4คนเช่นกันราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,200 บาทในแบบ2คนครับ และหากใครไม่อยากนอนบ้านก็สามารถเข้ามากางเต็นท์ได้นะครับที่นี่จะมีลานสำหรับกางเต็นท์เป็นลานหญ้าครับและมีห้องน้ำห้องอาบแยกชายหญิงอีกด้วยนะครับ มาพักผ่อนฟอกปอดกันให้เต็มที่เลยนะครับสำหรับที่พักที่นี่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยล่ะครับ
ที่พักเรานี่ครับมีเครื่องเล่นด้วยนะครับ เป็นแพเปียกนะ สำหรับกิจกรรมทางน้ำนะครับนี่ น้ำแก่งกระจานวันนี้ ไหลเชี่ยวอยู่นิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดลงเล่นนี่ก็ต้องใส่ชูชีพด้วยนะครับ ไม่งั้นอาจจะลอยไปไกลเลยครับ
ครับมาถึงแก่งกระจานแล้วนะครับ เราก็ต้องลงนะครับ ว้าว
อันนี้เดี๋ยวเราจะล่องห่วงยางไป ให้ชัวร์หน่อย
อีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์เลยนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวแก่งกระจานนั่นก็คือการล่องแก่งแม่น้ำเพชรบุรีนั่นเองครับแต่พวกเรานะครับขอลอยคอตามเรือครับเป็นการลอยคอล่องไปตามแม่น้ำระยะทางประมาณ 6-7 กิโลเมตรเลยนะครับสนุกมากๆเลยนะครับขากลับก็กลับพร้อมรถที่ไปรับเรือนั่นแหละครับเล่นน้ำกันแบบฉ่ำๆทั้งรอบเช้าและรอบเย็นเลยนะครับ2รอบนะครับสะใจสมาชิกแก๊งเป็นอย่างยิ่งนะครับวิวริมน้ำนะครับก็จะเป็นบรรดารีสอร์ทต่างๆนะครับดูเพลินตาดีครับไหลไปเรื่อยๆเรือที่เราล่องแก่งนะครับก็สามารถติดต่อได้โดยตรงจากที่พักเลยนะครับที่นี่มีบริการครบเลยนะครับและแม่น้ำเพชรบุรีนะครับน้ำใสมากสะอาดมากๆด้วยนะครับสมแล้วนะครับที่เป็นลำน้ำศักดิ์สิทธิ์ของประเทศไทยครับ
เป็นไงพี่เอ เป็นไง <laughs> อีกสัก5 โลเหรอ <laughs> เป็นไงหมอใต้
โคตรเมื่อยหลังเลย
อ้าวแล้วมาใหม่อ่ะ
ไม่มึงหลอกกูมา
<laughs> เฮียเหมาอ่ะ เฮียเหมาเป็นไง เป็นไงบ้าง
น่าจะอีกสัก8 โลป่ะ
<laughs> เอาไปใหม่ไป เป็นปลากระป๋องอีกแล้ว
เยอะกว่าเมื่อวาน
ปลากระป๋อง
เยอะกว่าเมื่อวาน
หนักกว่าเมื่อวานอีกวันนี้ เยอะกว่าเมื่อวาน โอ้ ยอย่าถอยอย่าถอนอย่าถอนอย่าถอน โอ้ย บอกเลยว่า คิดผิดนะครับ คิดผิดนะ นึกว่าจะสบายโอ้โห8 กิโลยังเหนื่อย ก็อีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ ลอยคอ8 กิโล ไปพร้อมเรือแต่เรือไปก่อน ถึงที่หลังนะครับ ยาวๆเลยประมาณครึ่งชั่วโมงได้มั้ง45 นาทีเกือบประมาณ45 นาที นะครับสำหรับทริป นี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับแก่งกระจานนะครับก็มาจบกันที่สันเขื่อนนะครับ กับบ้านพักริมน้ำที่ River Green Mountain นะครับก็ถือว่ามีความสุขมากครับที่นี่ พร้อมทุกอย่างบริการดีมากนะครับพี่ที่ดูแลที่รีสอร์ทเนี่ยก็ ขาดอะไรของขาดอะไรก็จะคอยถามตลอดนะน่ารักมากนะครับแนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาเที่ยวที่แก่งกระจานเนี่ยถ้าเกิดยังไม่มีที่พักเนี่ยลองปักหมุดไว้ที่นี่นะครับหาของกินง่ายครับสามารถที่จะโทรสั่งเข้ามากินได้นะแล้วก็ ห้องพักค่อนข้างใหญ่โต ห้องพักค่อนข้างใหญ่นะครับก็คือกว้างขวางนะครับมาแบบครอบครัว4คนนี่สบายๆเลย1ห้อง สนุกครับทริปนี้ได้ล่องเรือ ไม่ใช่ล่องเรือดิล่องชูชีพ15 กิโล2วันโอ้โหอย่างมันนะฮะโอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับคงจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ติดตามกันต่อนะครับว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
เที่ยวเมืองไทยยังมีอีกมากมายต่อให้พวกมึงตายก็ยังไปไม่หมดให้กูตายดีกว่าจะไม่ได้ขี่รถเที่ยวแม่งให้หมดพวกเราโกกันเกอ